ร้านโจ๊ก
ฮัลโหลเซียวเฉิงร้านนี้เหรอที่อยากกิน ใช่ครับ นี่คือร้านอาหารที่คุณพ่อเคยพาผมมาครับ ข้างในมีซุปไก่อยู่อร่อยมากเลยอะงั้นเหรออาอู่เรารีบเข้าไปกันเถอะ ฉันหิวแล้วอะดีดีร้านนี้ถึงจะไม่ใหญ่แต่กลับมีเหวินเห่าที่ไม่รู้จักหลานๆมาแล้ว เมื่อก่อนฉันก็มาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆ เพียงแต่ไม่คิดว่าเจิ้งเทียนเหยียนกับเซียวเฉิงก็ชอบกลิ่นของที่นี่ เด็กๆรีบมาเร็วมาด้วยสิจ๊ะ ว้าวอาเชียนดูน่าอร่อยมากเลย พ่อบอกว่าของที่ผัดที่เนี่ยอร่อยที่สุดเลย อร่อยมาก เซียวเฉิงกินช้าๆระวังสำลักนะแฮะเมืองสู้เหรอ เธอรู้ไหมหลายปีมานี้ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนทำให้ฉันมีความสุขมากกว่านี้มาก่อนเลย ฉันหวังว่าเวลาจะหยุดอยู่ตรงนี้ตลอดไปฮ่าอร่อยจังเลยอ่ะ ร่างกายอุ่นไปหมดด้วย อาโมนี่ค่ะ เลดี้ไวท์ฮ่าฮะจวนเฉิงพวกเรารู้ความดีจริงๆนะเขาเลี้ยงคุณตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ คุณน้าที่ชม กลับบ้านกับอาอูก่อนดีไหม
เฮ้ยเจอแล้ว เมืองฉีอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย คนที่อยู่กับเขาคือยังเคยลุนนะ <laughs> ภาพนี้ช่างอ่อนโยนสิจริง นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ มีสติหน่อยสิ ช่วงนี้คงเหนื่อยน่าดู เสียเฉิง
คุณพ่อ
เสียเฉิง นายหนีออกจากบ้านอย่างนี้ได้ไงไม่นะ
เฉินเฉิงอยากได้พ่อเมียนเทียนเหยียนเขาไปประเทศเอไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะอีกอย่าง
นั่งดีๆสิ เดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้านนะ
ได้ แถมแย่งชิงเมืองฉีไปจากฉันนี่ ท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็เป็นแค่ พระสาวสินะ
หยุด ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอ เธอแอบพาตัวยงเฉินไปมีเป้าหมายอะไรกันแน่